สวัสดีค่ะ วันนี้เราใคร่ครวญพระธรรมโอบาดีห์บทที่หนึ่งข้อแปดค่ะ พระเจ้าตรัสว่าในวันนั้นเราจะไม่ทำลายคนฉลาดให้สิ้นไปจากเอโดม และทำลายความเข้าใจเสียจากภูเขาเอซาวหรือ พระคัมภีร์ที่ยกมานี้เปิดเผยให้เราทราบอยู่สองประเด็น คือคำว่าในวันนั้น แปลว่าพระเจ้ามีเวลาของพระองค์เสมอต่อทุกสิ่งทุกเรื่องราว พระองค์ทรงอดกลั้นพระทัยรอวันนั้น ด้วยทรงประสงค์การกลับใจจากเอโดม เช่นที่พระองค์ทรงอดกลั้นรอคอยการกลับใจของเราทั้งหลาย ประเด็นที่สองคือ บรรดาคนฉลาดที่พระเจ้ากล่าวถึงว่าจะทรงทำลายให้หมดสิ้นไปจากเอโดมนั้น เราคิดว่าคนฉลาดเหล่านั้นได้รับความรู้และสติปัญญามาจากแหล่งใด เมื่อเราเชื่อว่าทุกสิ่งที่เรามีเราครอบครองเราเป็นอยู่นั้นล้วนมาจากพระเจ้า การใคร่ครวญพระคัมภีร์ข้อที่ยกมานี้ในแง่มุมทั้งสองประเด็น เราจำเป็นต้องรู้จักพระเจ้าในทุกพระลักษณะใช่หรือไม่ คริสเตียนหลายคนรู้จักพระเจ้าเพียงด้านความรัก พระเจ้าทรงเป็นความรัก และละเลยพระลักษณะด้านอื่นๆของพระเจ้าไปอย่างน่าเสียดาย พระคัมภีร์ที่ยกมานี้พระเจ้าทรงอดกลั้น อดทน รอคอยวันนั้น และจะทรงจัดการคืนความยุติธรรมให้แก่คนชอบธรรมในสายพระเนตรของพระองค์ พระเจ้าจะทำลายบรรดาคนฉลาดของเอโดมให้สิ้นไป เราเห็นว่าพระเจ้าแปลกไปหรือไม่ เหตุใดพระองค์จะทรงทำลายคนฉลาดของเอโดม พวกเขาฉลาดแล้วไม่ดีอย่างไร คนฉลาดของเอโดมก็คือคนฉลาดแบบโลก ไม่ใช่คนที่มีปัญญาในทางของพระเจ้า แล้วเราล่ะ เห็นแบบอย่างของคนฉลาดแบบเอโดมที่พระเจ้าหมายถึงในชีวิตของเราหรือไม่ เราจะสามารถช่วยให้เขาเหล่านั้นกลับใจมาหาพระเจ้าได้ก่อนวันนั้นของพระองค์หรือไม่ ขอพระเจ้าเปิดเผยให้เราทราบพระประสงค์ของพระองค์ด้วยเถิด ขอพระเกียรติเป็นของพระเจ้าสืบไป อาเมน